ชีวิตล่าสุดโค้ชเชหลังได้บัตรประชาชนเป็นคนไทยเต็มตัวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ายินดีเมื่อโค้ชเชหรือชัชชัยเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเทควันโดไทยที่ล่าสุดได้เป็นคนไทยเต็มตัว ด้วยหลังจากที่โค้ชเชได้ทำบัตรเป็นที่เรียบร้อย เดินทางมายังสำนักงานเขตบางกะปิ พร้อมกับชัชวาล ขาวละออและชนาธิป ซ้อนขำ มายื่นเอกสารขอทำบัตร หลังจากราชกิจจานุเบกษาประกาศไปเมื่อเดือนตุลา โดยโค้ชเชได้ยื่นเอกสารทำบัตรประชาชน และชะลอการยื่นขออย่างเป็นทางการเนื่องจากเอกสารและหลักฐานต่างๆ มีจำนวนมาก โดยครั้งหนึ่งโค้ชเชเคยบอกเอาไว้ว่า เขาไม่อยากเป็นเพียงแค่นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ตั้งแต่เมื่อปี 2545 ได้ยื่นเอกสารขอสัญชาติไทยอย่างเป็นทางการ และเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 64 หลังจากที่ก่อนหน้านั้น กลับมาจากคุมทีมเทควันโดไทยไปแข่งขันรายการแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโก ทางนี้โค้ชเชซึ่งเข้ามารับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน โค้ชจากเกาหลีใต้ที่พาทีมชาติไปสู่เหรียญรางวัล แต่อยากพานักกีฬาและทีมชาติไทยไปถึงจุดหมาย คว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นประโยคที่ทำเอาคนไทยหลายคนขอบคุณจากหัวใจ ที่โค้ชนั้นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับประเทศจริงๆ และวันนี้เราพาทุกคนมาชมชีวิตโค้ชเช หลังจากที่ได้เป็นคนไทยเต็มตัว หลังจากรอมากว่า 20 ปีบอกเลยว่าโค้ชเชและครอบครัวนั้นเข้ากันได้ดีกับประเทศไทยมากๆเลย และหากใครติดตามความน่ารักของโค้ชและครอบครัวเองก็สามารถติดตามกันต่อได้ที่ Facebook ส่วนตัวของเขา ทั้งนี้ประวัติส่วนตัว โค้ชเชมีชื่อจริงในภาษาเกาหลีว่าชเวยองซอก มีชื่อภาษาไทยคือชัยศักดิ์ ส่วนเช เป็นชื่อที่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนใช้เรียกจนติดปาก ซึ่งมาจากชเวนั่นเอง โดยเขาเป็นคนสัญชาติเกาหลีใต้โดยกำเนิด ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2517 ปัจจุบันอายุ 48 ปี ด้านการศึกษาโค้ชเชเรียนจบจากโรงเรียนมัธยมพงแซง ก่อนเข้าเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ และระดับปริญญาโทด้านพละศึกษาจากมหาวิทยาลัยคยองวอน ก่อนเลือกเข้าเรียนระดับปริญญาเอกในสาขาเทควันโดมหาวิทยาลัยดงอา ทั้งนี้เขาเริ่มต้นเส้นทางผู้ฝึกสอนกีฬาเทควันโดครั้งแรกให้กับทีมชาติบาห์เรนนั่นเอง ทั้งนี้หากใครอยากติดตามชีวิตของโค้ชเชและครอบครัว สามารถติดตามต่อได้ที่ Instagram และ Facebook ของโค้ชเชกันได้ บอกเลยว่าชีวิตมีความสุขมากๆเลยทีเดียว ปัจจุบันโค้ชเชกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกที่สาขาจัดการกีฬา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วย